กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆอยู่เฮือนอยู่ซ่านเท่านี้แหละพี่น้อง กับครอบครัวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเช็ดหยังทำแม่
สบายดีพี่น้องสิ บอกหน่อไม้แกงชูหลานกินพี่น้องเอ้ย
น้องเพ น
สบายดีป่ะลุง
น้องเพนไปหาหน่อไม้มากับน้องชันติพี่น้องเอ้ย มาแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อพี่น้อง
แม่นแหละ
ใส่จิหล่อเลยจิโป่มไม่ใช่น้องแพรมามึงด้วยฮะ
เด้
น้องแพรไปหากับถาแม่พี่น้องเอ้ย
ให้ปลาลุงเบิ่งดูลูก
อืมหลายๆเติบพี่น้องเอ้ยจิโป่มในจุดจีน้ำแน่ แกงหน่อไม้ใส่
โอ้น้อง
จิโป่มพี่น้องเอ้ย ใส่จิโป่มใส่จุดจีตอนนี้ถาแม่เพิ่นกำลัง แกะหน่อไม้
แกะหน่อไม้พี่น้อง
กำลังแกะหน่อไม้กับปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กับหลานแพร
เฮ็ดชูลูกหลานกินพี่น้องเอ้ย ของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก
หากินตามธรรมชาติอย่าเอาแกะแล้วลูก
อยากยามใดก็
แกะโพด
อยากยามใดก็ไปแกะไปกันนะกิน ไปหาเอามากินพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
ยำมาน้องแพร อืม หน่อไม้ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
เอาแกะให้ลูก
แหนงมันแน่หน่อมันแน่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็เอามาเลยพี่น้องแต่เซฟ
บอนไปหาหอยเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อีปะลูกเลย
โอ้
ไอสันติ
หน่อไม้ตัวนี้คือหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องบ่แม่นหน่อไม้ไผ่เลยพี่น้อง หน่อไม้ไผ่บ้านมันจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องมันจะเป็นขนแบบนี้คือหน่อไม้ไหลเนาะ อืมกำลังแกะหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกะแล้วก็สิเอาไปต้มพี่น้อง วานนี้ไปหาหอยม่วนค่ะกะลีพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาขึ้นมาเป็นกอบเป็นกอบพี่น้อง
เอาไปขายพี่น้องเอ้ย
เอาไปขายได้เงินเท่าไรนอทำเองเป็นขายเท่าไรได้เท่าไร
ได้เงิน
สี่ร้อยปลายบาทพี่น้อง
อันนั้นแสนสามสิบพัน
สี่ร้อยบาทพี่น้อง ก็ถือว่าคันว่าเป็นบ้านเฮาก็สิ ก็สิหลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้สี่ร้อยบาทถือว่าได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
เกมเลยเหยียบเอา
พอดีเต็มกระซามใหญ่เนาะผลงานวานนี่ได้หลายเกินคาดโอ้โตม่วนขนาดเลย
แหม โอ้พี่น้องเอ้ย งมเอาข้าวเดียวก็ได้เต็มกระตาเลย เอาตาย
หมุดเอาพี่น้องเอ้ย
ลงงมให้
หมุดเอาดำเอาในน้ำ
บ่ตายหมุดได้โดนปะลุงเอ้ย
อืม
น้องแป้หมุดบ่ได้โดนก็เลยได้มันน้อยเดียว
<laughs> ไปดำเอาพี่น้องเอ้ยหมุดเอา
กอบมือน้องแพ้มันน้อยโพดพี่น้องเอ้ย
น้ำน้ำก็สิประมาณเพียงคอบ่าวต่ายเลยพี่น้อง
เห็ดอันหอยอบมีอังชูร้านกินกับขังเวียนอยู่หอยสุกี้กับพี่น้องเอ้ย
ขังเมียให้มันคายก่อนพี่น้อง
เห็ดหอยอมเมียงว่ะ พ่อแม่ก็บ่ได้เคยกิน <laughs> บ่ตายว่า บ่ตายสิเฮ็ดให้น้องแพ้กินว่ะ เดี๋ยวก็น้องในลูกมันสิจริงเลยฮะ เบิ่งนะแม่สิปาดโอ้ยจะเฮ็ดได้น้องแพ้
อืม กำลังพากันปอกพี่น้องเอ้ย
เอามาลูกหนอน้อยมันหันไปชอบเลย
จักมื้อก่อนสิพากันไปหาอีกพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ขาวหรือว่านางขาวอะไรพี่น้อง นางขาวหน่อไม้อะไรพี่น้องเอ้ยมาต้ม จ้ำแจ่วกะปิเนาะน้ำพริกกะปิแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แม่นเอาตัว ขาวๆโลดพี่น้องเอ้ย
หนอนหวานพี่น้องเอ้ยต้ม จืดๆ ต้มจ้ำน้ำพริกกะปิแซ่บๆพี่น้องเอ้ย หน่อขาวมันนี่เราต้มแล้วมันสิเป็นขาวจุซั่วอยู่เนาะ
แม่น
อ่อนๆพี่น้องเอ้ย
อันนั้นอันบ้องมันก็สิเป็นสีเหลืองๆหุย พี่น้อง
คัน
เพราะว่ามันจืดขากมันจะมีตัวปม
คันคันเป็นนางขาวมันน่ะพี่น้องเวลาเราต้มมันสิมันสิเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิขาวอุซั่วอยู่ กินก็หวานหวานพี่น้องเอ้ยจ้ำน้ำพริกกะปิแซ่บๆโอ้ยคิดแล้วก็หิวเลยพี่น้องเอ้ย
น้องแพรที่เอาบ่สิกินบ่อ่อนหอยอมเมียง
ลองกินปะลุงเอ้ย
ว่า ว่าว่าอยากชวนกันไปหาอยู่พี่น้องเอ้ยไปซับอยู่
หาก็ได้พี่น้องเอ้ยคะแนนมันต่อเอามันพุดเอามาตัวนะ
นี่พี่น้องตอนนี้ก็แกะแล้วแล้วก็ผ่าพี่น้องเอ้ย
ผ่าจะเอาไปต้มพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปต้มใส่โต๊ะต้มก่อนก็มีแล้ว
ผ่าแล้วก็สิเอาไป ต้มพี่น้องเอ้ยต้มจืดแล้วเราก็สิได้แกงพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องบัดนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เราก็สิเอาไปต้มก่อนพี่น้อง ไป นี่พี่น้องเอ้ย ก็สิเอามาต้มแบบนี้แหละพี่น้อง รอให้มันจืดก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ต้มข้างปลาไว้ก่อน อีกสักพักหนึ่งพี่น้อง มันจืดแล้วเราก็จังสิได้แกงพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องบัดนี้ก็แกงแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปอโทใส่เห็ดเข็มนะพี่น้อง ใส่เห็ดเข็มนำพี่น้องเอ้ยโอ้ยใส่จิหล่อนำ แซ่บพี่น้องเอ้ย กับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้
สบายดีป่ะลุงสบายดีแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ
กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้ยามเที่ยง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยกับข้าวเจ้าฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆหุงข้าวเจ้าพร้อม
แกงหน่อไม้ สีมือแม่น้องแพรพี่น้องเอ้ยกับเฒ่าแม่ ดูเห็ด อืม
แอบเสย
มาบ่เผ็ดเนาะ
โอ้คนนี้แหละ บางตัว ถ้าเป็นไรแปรอะไรล่ะ มุกสมองนี่
มาต่อพี่น้องเอ้ยอย่างแซ่บนัวพี่น้อง อันเด้อเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ จิหล่อพี่น้องเอ้ยจิหล่อหรือว่าจิโป่มเลยพี่น้องแซ่บพี่น้อง ใส่เข็มพร้อม แซ่บขนาดพี่น้อง
แซ่บบ่ทันติ
ยกโป๊ะอยู่ คนอีกได้ปะ
เอานี่มาให้อ้ายนี่
คันไปกินอาหารอาหารในเฮาบ่อยู่เลยฉันเป็นหน่อยเขาสิให้จ่ายเงิน <laughs> กินเฮือนใช่ไหม
อยู่ทางใด
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวบ่ายเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นข้าวเที่ยง
เข้าใบ
กิน แกงหน่อไม้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าฮ้อน แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
วันนี้บ่กินข้าวบ่มา
ใครยังบ่กินข้าวมาเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกัน
อืม แซ่บขนาดนี้
ลูกแพนอนบ่
หลังจากกินข้าวแล้วก็สิไปขนเฟืองพี่น้องเอ้ยย่านฝนตก
เปลืองอย่างงามมันเปลือง ต้องจัดหาด้วย
เพื่อนก็ใกล้ทางพี่น้องเอ้ย
แตงนัว
รถใกล้ไปใกล้มาอยู่
อร่อยมากเลย ผู้หมอหักอะไร กระดาษตะกี้
ครับนะ
หักเขา
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม หมูลุย
แบบตีอยู่ทางไหน
อืม แซ่บเหมือนกันพี่น้องมาเด้อ
ปะเอาลงปะเขา
น้องบิวคือไปกินข้าวกินแล้ว อืม
เอาเอาก็มาอย่าง อืม
สบายดีปะลุงไหมลูก
สบายดีปะลูกนะไหมลูก
อืมสีแดงเอ้า
เออแม่เจ็บเลย
จุดปากวางสบายดีปะลุงเนาะ
ต้องไปเงินนะ
เต็มเลย
เออเต็มกับเต็มสบายดีปะลูกจะก่อน
ไปปะลุง
ถ้าไปกินแกงหน่อไม้
ยีแกว่าน้ำร้านเด้อ
นี่ก็จะกิน เต็มเลยปะแต่
แล้วก็แล้ว
คงข่อยจะเบิดแล้ววะ
พอพอ พอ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 
เนี่ย
ดูรถดอกมันหักว่าวเดี๋ยวไปลูกพอแล้ว
พี่หลอเคยกิน พี่ชีพภาพนั้นนี่ พี่ชีพภาพนี้เลย
ไม่พอกินน้ำกินเราฮะ
ว้า กินว่ะ
มึงที่สี่เด้อบัดผู้อื่นยังให้กิน
กินอยู่ไม่รู้ไปหายางยางยาง
น้องวิกบูมอยากกินจีหล่อพี่น้อง
บ่ได้กินดอกจะนอกกระยำดอกกระทิง
อืม
น้องบิ๊กบูมอยากกินจีหล่อพี่น้องเอ้ย
ไม่พอกินน้ำลูก
มาพี่น้องมา
ปักละ
อืม
ต้องสดต้องสอนเด้อ
แต่จบ ว่าจิความเลยเนาะในบ่วง
อืม แซ่บเหมือนกันพี่น้อง อืม
มายังบวกกันตรงนี้นะ เขาบ่อยากเรียกเขากินเลย
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
คนป้ากุดที่หลอกมากินเองเนาะ
จะเบิดแหละ
มันกินแต่หมอหอยอายอันบัน
มาไหม มาบานไงนะ
บ่มีพักแต่ ลืมให้เด็กน้อยลงไปซื้อน้ำ ทำมืออื่น ไว้นั่งว่าบ่งาม
อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
แรงบ่ตายสิเฮ็ดหอยอบเมียง
แซ่บบ่น้องบิว
มันบ่หนาวแล้วเด้
อืม
บ่ตาย
มื้อแลง
บิวน้องสันติ
มื้อแลงบ่ตายสิเฮ็ดหอยอบเมียงอบเมียงให้กิน
ได้ลุงเลย
ดีแจ๊กแจ๊ะอันนั้นสติแจ๊กแจ๊ะบ่แซ่บ เจ็บบ่ปาก เนี่ยเขาแซ่บ
อืมฮะ แซ่บแซ่บเนาะ
อิ่มจังอิ่มจังตังอยู่ครบ <laughs> ของกินบ้านเฮาบ่ต้องซื้อ
ถ้าจะกินหน่อไม้ก็ไปหาเอาอยู่กอพี่น้องเลย ถ้าจะกิน ที่หลอกก็ไปหาคุดตามตรงไห้ตรงหน้าแถวนี้แหละ พอได้กินได้ยากอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ยากซื้อ
ประหยัดค่าใช้จ่ายลงอีกพี่น้อง
แม่น
สติอิ่มแล้วบัด
เอามานั่ง
เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาคควรแล้วเนาะเราจะได้ขอลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่
สบายดีพี่
สบายดีพี่
น้อง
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 ถ้าผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง